กิ่งนี่ใหญ่สุดนี่ยอดอยู่โน่นอยู่กับสายไฟ เอาตรงนี้เลย ต้องช่วยจับไหมอะต้องช่วยดึงข้างบนอะไรไหมอะ ฮะคุณพ่อครับ ไหนจะมีวิธีไหน ทีหนึ่งทีหนึ่ง
โอ้ยมันใหญ่เลยขาด
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ได้ละดึง
ได้ไหม เธอระวังนะเว้ยหนักอยู่
ดันกิ่ง
ดันสายไฟหรือดันกิ่ง
ดันกิ่ง
ดันกิ่งไหนดีกิ่งล่าง
ลงไม่ได้
มันติดสายบนรอติดสายบนทำไงเอาดันสายไฟบนขึ้นไหม เอาดันสายไฟบนขึ้นไหมพ่อดันฝั่งนี้
เอาลงมาได้ไหมหัวทิ่มลงมา แล้วจับ ถือ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อระวังระวังพ่อไปมา พ่อไปมา อุ้ยพ่อ โอ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยระวังมันตกถูกติด
จับ
แม่จับแล้ว
ยก
แม่ดันมาแล้วครับผม เดี๋ยวแม่ช่วยด้วย